ข้างหน้าข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้านั่นน่ะดำๆนั่นน่ะโอ้โห
อะไร
นั่นน่ะกระพริบกระพริบนี่น่ะผีเนี่ยผีเนี่ยเนี่ย
อะไร ไหน ผมไม่เห็นอะไรเลย
เนี่ยเนี่ย
ลุงหลังจากที่เรามาล่าท้าผีโดนผีกันตลอดเวลาถึงเวลาแล้วที่เราจะล่าผีกลับบ้างใช่ไหมลุง
พี่ว่าเสียงเขาสะท้อนไหม
ใช่แล้ว
อืม
สะท้อน
อืมสะท้อนสะท้อน
แล้วเขากดตัวมิวล่ะ
ไม่ได้ยินแหละ
ไม่ได้ยินไอ้ยปากมันขยับนี่มันจะไม่ตายนะเนี่ยไอเด็กเนี่ย
ใช่ เรามีสมาชิกอีกคนหนึ่งแล้วเหรอเนี่ยแล้วสมาชิกอีกสองคนหายไปไหนลุงเสียชีวิตหน้าที่ไปแล้วเหรอลุง
มันเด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 
น่าจะ
<laughs> ไม่นะคุณไก่กับยูกิเมะไม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่เลย
นี่มันมี
โอ้ย
มันมี
โอ้ย
มีตรงนี้อีกตัวเนี่ยอาแปะเนี่ยอาแปะเนี่ย
โอ้ย ผมว่าเราน่าจะควรไล่คนที่ถือปืนออกจากบริษัทเราดีไหมเนี่ยน่ากลัวมาก
นี่
อ่ะ อ่ะแป๊บลุงเรามาลองเล่นซะดีกว่าเราเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนทุกคนเวลศูนย์
มาเลยมาเลย
ใช่
หมดเลยทุกคนดูสิ โอ้นี่มัน
ใช่
triple ไข่เฮ้ยไป Japan ไหมลุง ไป Japan
อุ้ยเจแปนเจ
โอ้ เอา
ไป
แปนไป
เอาเอาเอา
Japan
เจแปน
ไป Japan
เอาเจแปนเหรอ
เฮ้ยเราอยากไปญี่ปุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราจะไปล่าผีที่ญี่ปุ่น ฮะ
แล้วมันไปยังไง <laughs> คำถามคือมัน
เออนั่นดิเออใคร
เอออาจจะ
กับ
กดไปไง
ต้องขึ้นรถหรือเปล่า
เออเออขึ้นรถป่ะ
ขึ้นรถเหรอ เลือกเลือกแล้ว
เออ
เฮ้ยเรายังไม่ได้คือซื้อของกันเลยนะ
แล้วก็ขึ้นรถเหรอ
ไม่มีตังค์นะ
เออเรามีเหมือนจะมีตังค์ติดตัวคนละสองร้อยบาทเนี่ยกดตัว อี เอส ซี แล้วก็มีสองร้อยบาท
อ๋อ
Five minutes later.
ทำไม
นี่ไงของ
อ๋อนี่ไงของมาของมาให้แล้วเนี่ยถ้าเรา
โอ้ ของมาให้
โอ
ซื้อ
ด้วยว่ะ
้ค่อนข้างแหลกนิดค่อนข้างมีกระตุกนิดนึง
ไปทุกคนไปล่าผีญี่ปุ่นกันผมอยากล่ามานาน
เหมือนมันจะถือของได้สามอันนะ
อัน
Let's go
Standard Camera
โอ้โห
โอเคเอากล้องมา
เอ้ยลุงลุงก่อนมาก็ต้องนามัตเต Let's go เอ้ยลุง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 
ถือไฟฉาย
ลุงมากับผมเร็วลุงลุงมานี่มานี่เร็วลุงมานี่มานี่เร็วเร็วเร็วผมผมผมได้แล้วผมได้แล้วผมได้แล้วได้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 แล้วผมได้แล้วจริง
ถือไฟ ไหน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 
ผมได้แล้วผมได้แล้วลุงเร็วเร็วได้ผมได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเออผมกลับ
ได้อะไร ได้ลูกปัด
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านแล้วเอากลับบ้านแล้วลุงไปแล้วลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มาเห็นหรอก
โอ้โห มีศักดิ์สิทธิ์เลยเนี่ยมีศักดิ์สิทธิ์เลยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยศักดิ์สิทธิ์ดิเออกลับบ้านไปขายดิเออเร็วเข้าเร็ว
เออแบกขึ้นรถแบกขึ้นรถแบกมันแบกได้ด้วยเหรอ
เออไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็วไปเร็วไปเร็วกดเมาเมาซ้ายค้างเมาซ้ายค้างเมาซ้ายค้างลากลากลากมาเร็วเร็วเร็วค่อยๆไป
มันอยู่มันหล่นแล้ว
เอาไปขายไปขายแล้วก็กลับบ้าน
ค่อยๆขน เร็ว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 เจ้าอาวาสมาอยู่เร็วเร็วโอกาสนี่แหละเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงดังไปเสียงไปลุง อ่า อ่า Are you here
มันต้องเปิดอ่ะ
ลุง ลุง
อะไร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 
มามาขโมยพระอีกองค์หนึ่งเลยละลุง
โอ้โห
มันพระมันเยอะซะเหลือเกิน
เนี่ยกล้องโผล่มาเฉยเลย
อ่าเดี๋ยวนะอ่าเอ้ยมันมีหลังบ้านด้วยลุงมีหลังบ้านด้วย
เออเสียงอะไรอ่ะก้องแกงก้องแกงได้ยินกันไหม
เสียง
เออได้ยินได้ยิน Are you here
ต้องมี Ghost Ghost หรือ
ก็ต้อง ghost ก่อน
Spirit แล้วก็ Are you here
แล้วก็ตามด้วยชื่อที่จะไอ้ตาม
Ghost อะ
ด้วย
Ghost Ghost
อ่ะต้อง
ประโยคที่จะพูดอ่ะ
where are you
ต้องต้องพูดเหรอ
เออ
Spirit where are you ใช่
ใช่ใช่ต้องพูด
ๆ ๆ
Ghost is me Mister Popo เอง
เฮ้ย
เอ๊ะ
มันตอบแล้วน่ะ
ไม่ตอบเหรอ Ghost is that you Ghost Ghost เอ๊ะ
เฮ้ย มันตอบ
เออ
มันตอบหรือเปล่า?
มันตอบนี่หรือเปล่าวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นอยู่ข้างหน้าเลย
ตอบเหรอ เฮ้ย อะไร
เฮ้ย
โอ้ยนู่นนู่นนู่นข้างหน้าข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้านั่นน่ะดำดำนั่นน่ะโอ้โห
อะไร อะไร
นั่นน่ะกระพริบกระพริบนี่น่ะผีเนี่ยผีเนี่ย
ไหนๆ ๆ ๆ
อะไร
เนี่ย
ไหน
ไหน ๆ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 
ผมไม่เห็นอะไรเลย
เนี่ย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 ข้างหน้าเนี่ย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 โอ้โหเป็นตัวเลยเนี่ย
เออ เป็นตัวหรือพระพุทธรูปเอาไง
อุ๊ย วางพระแม่แล้ว
เฮ้ยอะไรอะไร
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
ย ๆ ๆ อ้าย
อุ้ย
ลี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันโดนดักมันวิ่งมาแล้วนะ
นี่แล้ว ไม่หน้าผมมือแล้วอ้า
อุ้ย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 
เออเออเออ
เฮ้ย ๆ มันไม่กลัวพระแม่ด้วย
โอ้
มันไม่กลัวพระแม่ด้วย
เอ้ยมันตามผมมันตามผมโกดคำดาบลูอ่า
โอ๊ย เรียบร้อยตา
มันไม่กลัวพระแม่ด้วย
งั้นต้องใช้อย่างอื่นแล้วอ่ะ
งงใช้นี่เลย
ชิบหายแล้ว
ก็อดซิลล่า